พิงแท็กสวัสดีค่ะ
พิงแท็กสวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวไฟนาโซหลีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุชัญญาทองกอบสมค่ะ
พวกเรานะคะมาจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาสัมภาษณ์ผู้คนในลานอิฐกันค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรในหัวข้อสัมมนาของพวกเรา หัวข้อก็คือ สวัสดิการเปื้อนเลือดค่ะ
สวัสดิการเพื่อเลือก
ไปดูกันเลย
เห็นด้วยหรือไม่กับรัฐสวัสดิการผ้าอนามัยฟรีค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ
ด้วยครับ
ด้วยค่ะ
คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการยกเลิกการเก็บภาษีผ้าอนามัย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรัฐบาลค่ะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยเหมือนกัน
เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย ไม่ค่อยจะเห็นด้วยในส่วนนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า ในส่วนของภาษีตรงนี้เนี่ยมันมีค่า ค่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเก็บรวมจากทั้งหมดเนี่ยซึ่งประชากรผู้หญิงของเราเนี่ยในทั้งในในประเทศเราเองไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราเองไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศอื่นๆเนี่ยจะมีประชากรมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดว่าขาดงบประมาณส่วนตรงนี้ไปเนี่ยก็อาจจะ ทำให้การเงินเนี่ย ลดลงไปพอสมควรครับ
ผ้าอนามัยควรเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม ใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ควรค่ะ ควรจะเป็นอย่างนั้น
เอ่ออันนี้ควรครับผมคิดว่าเอ่อ ผู้หญิงผู้หญิงเราเนี่ยในไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆครับใน case study ในมหาลัยเราเนี่ย เรา เสีย ค่าใช้จ่ายกับผ้าอนามัยเนี่ยต่อเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลายบาทแล้วก็ไหนจะค่ากินค่าอะไรอีก
ผ้าอนามัยควรที่จะมีราคาที่ต่ำกว่านี้หรือไม่คะ หรือว่าควรจะประมาณนี้ถูกแล้ว
ถ้าเราเป็นรัฐสวัสดิการที่แท้จริงก็มันก็จะไม่มีราคาที่แพงมากกว่านี้แล้วครับ
ต่ำกว่านี้ มันควรต่ำกว่านี้ค่ะ เพราะว่ามันจำเป็นอ่ะ
เอ่อผมเห็นด้วยกับส่วนนี้ครับเอ่อถ้าเกิดว่าผ้าอนามัยมีราคาที่ต่ำกว่านี้แต่การเก็บภาษีเนี่ยยังคงเดิมก็ผมคิดว่าก็น่าจะโอเคครับ
คุณคิดว่าผ้าอนามัยทางเลือกเป็นทางออกของปัญหาผ้าอนามัยหรือไม่คะ
มันแล้วแต่คนนะคะ มันมันไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ แต่มันก็จะมีบางคนบางกลุ่มที่เขาใช้ได้ อย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นทางเลือกได้นะคะสำหรับคนที่เขาใช้
เห็นด้วยนะคะ ก็จริงๆมันก็ใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ซ้ำก็ได้ แล้วก็ มันก็ปลอดภัยเหมือนกัน ลดขยะด้วยค่ะ
ถ้าหากพูดถึงในทั่วโลกโดยบริบทกว้างๆนะครับก็เอ่อ ผมคิดว่ามันเป็นทางออกครับเนื่องจากว่าการใช้ผ้าอนามัยทางเลือกเนี่ยมันจะช่วยประหยัดงบในส่วนตรงนี้ค่อนข้างเยอะเราอาจจะซื้อเอ่อ เราอาจจะใช้จ่ายแพงหน่อยนะครับซื้อแพงหน่อยแต่เราจะใช้ได้นานแล้วก็ยาวมากกว่าผ้าอนามัยแบบทั่วไปแล้วก็จะช่วยประหยัดงบในส่วนตรงนี้มาก มากเขาเรียกว่า มากกว่าเอ่อเท่าที่ควรจะเป็นครับแล้วก็มันดีกว่าการที่เราเนี่ยต้องมานั่งซื้อผ้าอนามัยแบบทั่วไปอ่ะในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์อะไรเงี้ย เออมันดีกว่าอยู่แล้ว
ถ้ามีบางกลุ่มที่ไม่สะดวกในการใช้ผ้าอนามัยทางเลือกอะค่ะ คิดมีแนวทางแนะนำยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วว่าค่ะ อันนี้มันเป็นมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละคน มันเป็นความ
สบายใจใช่
ความสบายใจอ่ะ มันไม่ควรจะไปเจาะจงว่าใครควรจะใช้ผ้าอนามัยแบบไหน ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ในสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจมากที่สุดนะ เพราะฉะนั้นการจะมาเจาะจงว่าถ้าคุณคิดว่ามันแพงแล้วไปใช้แบบทางเลือกสิ มันก็ไม่ใช่โจทย์ที่ที่ดีที่สุดที่เป็นทางเลือกสำหรับคน มันควรจะให้เรามีโอกาสได้เลือกในสิ่งที่เราพอใจที่สุดมากกว่า
ค่ะ